สวัสดีครับ วันนี้พี่เปาจะมาจับฉลากของขวัญปีใหม่นะครับเอาดูก่อนมีของใครมั่ง
พอแล้ว
ของอั่งเปา
ตามเบอร์
เนี่ย
ของลุงมี่ของอั่งเปา ของน้านุ้ยของน้าปุ๋ยของน้าหม่องกินีของคิตตี้
เอาจับฉลากแล้วไหน
เดี๋ยวของพี่ตอม
มันว่าเอาเขาร่วมเนี่ย
เขาเคี่ยวออกนี่สิเหรอ
นี่ครับ เอามาครับคนที่จับฉลากลุงมี่มาจับไว้นี่เขาจะมาจับอ้าวโอน้อยออกกับพี่ตอมก่อน
เอาใครจะจับก่อน
อย่าเพิ่งโอน้อยออกก่อนใครแพ้อันนี้มา
อูน้อยออกแล้วเป่ายิงฉุบเร็ว
ก่อนเร็วๆ เป่ายิงชุบเร็วๆ
ยังยิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
คืออะไรอันนี้คืออะไรคือพ่วง
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ยังยิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใครชนะ
อ้าวใครชนะโอเคเอามาจับก่อน
โอเคจับก่อน เอาแค่ไม่จับในนี้เอาแค่หนึ่งอันหนึ่งอันนะหนึ่งอันได้เลย
อ่ะเปิดเลขเลย
โอเค บอกหมายเลขครับบอกหมายเลขหมายเลขอะไร
หมายเลขแผ่นแผ่น3
หมายเลขนี่
เลขอะไร
หมายเลข
บอกให้ถูก
เลขอะไร
เลข3
ฮะเลขอะไรพูดใหม่
เลข8
โน
เอาใหม่
เลข
ดูดีๆก่อน
นึกไม่ออก
มันเหมือนเลข9อ่ะเลขอะไรที่มันเอาหัวลงอ่ะเลขอะไรเหมือนเลข9อ่ะ
อัน
เลขอะไรครับ
แม่มันเขียนเนียนมี
นึกออกยัง
7
โค้ง
โน
6
แมนกีเขียนโค้งมันเลยว่าเห็น
โอเค หมายเลข 6 หมายเลข6ดูดิ
แมน
ของใคร
ไหนเลข6 อยู่ไหน
มันเขียนหัว
โอเค
เ
ลง
ให้เจ้าของมาเอามอบเจ้าของมามอบเร็ว
อ เจ้าของมามอบเจ้าของมามอบ
ผู้ใดเป็นเจ้าของ
นู่นไงนู่นไง
เอามา
มามอบครับ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับหวาน
เอาจับด้วยกันดินี่กล้องอยู่นี่
จับเลยจับ
หวานถูทีเย
มองก่ล้องดิ
โอเค
ให้กินด้วยเนี่ยนะ
อ้าวพี่ตอมครับพี่ตอมตาพี่ตอม
เอาตอมจับ
เก็บไว้เก็บไว้
พี่เปาวางไว้ก่อนอย่าไปวางไว้วางไว้เฉพาะของตัวเอง
อุ้ยอันนี้ของใครอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้หมายเลขอะไร
เลขหนึ่ง
โอ้ได้ของอังเปาเว้ยอังเปามาถ่ายรูปเร็ว
เอามามอบ ครับเอาไหนดู
เอาเร็วๆมอบกันเองว่ะเฮ้ย
สมใจอยากแล้ว
นู่นเอาไปให้พี่อะตอมเร็ว
เอาถ่ายรูปกับพี่
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปกับพี่อะตอมเร็ว
หันหน้ามา
เอาถ่ายรูปก่อน
ไม่มอบก่อนสิเอามือวางด้วยเอามือจับด้วยจับด้วยกันเร็ว
เอา จับนู่นจับกับกล่อง
นู่น
หันหน้า
นู่นอยู่กล้อง
ดูกล้อง
ทางนี้
อยู่นู่น
โอเค
ยืนไหมคนละทางยืน
อ้าว
เอาไปวางไว้ตรงนู้นกับน้องเลย
มาปากกระเป๋ายิงชุบก่อน
จับอีกแล้วเหรอ
ไม่เอารวมของใครของมันอันนี้คือของพี่ตอม
ไม่ใช่ เอาไปวางไว้ตรงใกล้ๆใกล้ๆลูกตรงนั้น
อ๋อไม่ได้นั้นของพี่ตอมเอาไว้เลยอ้าวปากกระเป๋ายิงชุบไปเร็วๆ
ก็เขาได้แล้วไง
ยางยิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
เอาไหม
ยางยิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
พี่ตอมชนะให้พี่กอมก่อน อ้าวพี่ตอมได้เบอร์ไหนเนาะเบอร์3เอาพี่ตอมเบอร์3เอาเบอร์3ให้พี่ตอม
ในเบอร์3ล่ะ
เบอร์3 หาสิ
มองเห็นไหมเบอร์ 3อ่ะ
โอ้โห
ถ่ายรูปการส่งมอบหน่อยเร็ว
เอาถ่ายรูปได้ของนันนุ้ยครับถ่ายรูปเย่เอาเปาไปจับครับ
ผิดทาง อั่งเปาได้บ่เนาะบัดนี้
เอามันคือจับดูเจ็บแบบเนี้ยมันเนี่ยอีกี้มันสอนลูกเล่นผิดนะเนี่ย
จับอยู่สองคน
แล้วมันก็จะไปญาติของกูอยู่โรงเรียนนี่นี่เข้าใจบ่
เบอร์ห้า เบอร์ห้า
เนี่ยสอนผิดเนี่ยที่จริงต้องให้จับ
ก็คนบ่อยู่เนาะ
แม่เบอร์ห้า
แค่ครั้งเดียว
เอาเบอร์ห้า
แม่ของน้อง
ให้ของยายงามมามอบเร็วถ่ายรูปคู่กับยายงามเร็ว
ของน้ำมอง
เร็ว
แม่ของน้อง
โอเค
นี่เห็นปะ
ว่ามันไปจับยุบแล้วเอาว่าเหลือมันสิให้
เดี๋ยวโรงเรียนนี่ไปตีเขาย้อนมานี่จับอีกอยู่นี่แหละ
มันจะบอกว่าทำไม่พอของมันจับอีก
อ้าว
ให้มันจับหลายๆ
มา
น้อง
เอามาแม่เอาหมายเลขมาแม่อ้วนเร็วๆ
หมายเลข
มันเหลือสองกล้องเนี่ยอะตอม
กันละให้มันจับเลย
กะทิอะตอมได้ของเจ้าของได้แด่มึงนี่
วันละ
ไม่เอาคืน
เพื่อดวงดีเอาเร็วๆ
เอาจับใหม่ คนละอัน คนละชิ้นชิ้นสุดท้ายแบ่งกัน ใครได้หมายเลขอะไร
เย
เราได้สอง
้ เย
คนละกล่องพอดีเลย
้
ของเราเลขสอง
นี่ไงนี่ไงไปเอาให้พี่อะตอมมอบให้ก่อน
ไปโรงเรียนนี่ได้ญาติของมูแน่
เอาจับ รับของขวัญก่อน
รับของขวัญ
อย่าอมอย่าอม
เอามาเอาอันนี้มาคืนก่อนเอารับของขวัญถ่ายรูปเดี๋ยวมองกล้องนู้นนะกล้องอยู่นู้น
Action เย้
อันนี้อีกอันหนึ่ง
เย้ น้องเปาได้กี่ของ
อีกี้สอนลูกผิดเลย
ผิดพลาดแล้วลืมอ่ะ
ครูจีได้โทรมาบอกว่าลูกคุณไม่ยอม
มันจับทุกรอบเลย สวยเอาก็เหลือแค่ยุสองคนเนาะ
อังเปาจะเอาอีกอังเปาจะเอาอีก
เอาไปไม่อมไม่อมสกปรกเอาไปแกะของขวัญหน่อยสิครับเอาไปแกะของขวัญครับ
ของพี่ตอมก่อน
นะ
ของพี่ตอม
แกะซิพี่เปาแกะยังไง
ของใบแม่ของลุ้น
อ่ะลุ้นครับลุ้นครับ
แกะไม่ออกเลย
ลุ้นครับ
เอาไป
อ่ะลุ้นครับ
มันมีอีกสองอัน
อ่ะลุ้นครับลุ้นครับโอ้ โอ้โห ลุ้นมากเลยลุ้นมากเลย ลุ้นมากเลยลุ้นมากเลย ลุ้นมากเลย
ไปเอาถุงมาใส่ด้วยขยะน่ะ
เอ้ยดูไม่ออก คง
อ่ะดึงดึงดึง โอ้โห
บางทีอั่งเปาได้อาบขนมมั้ง
เอ
เปาได้
โอ้โหเย
โอ้มีเงินด้วย
่ เอาเย่ เย
มีเงินด้วย
โอ้ยอย่าแดขวาตัง้นะ
โอ้ยไม่ได้หรอกไม่มีเงินก็เอาไปยากเอาไปซื้อ
อะเย
อะไรนะไม่มีเงินก็อะไรนะ
่ วางไว้นี่เดี๋ยวเก็บให้
อยากเอาก็เอาไปซื้อ
เออเอาเงินใส่ถุง
เอาขนมน้องเอาขนม
ไม่ได้ต้องเอาไปนี่
เอาขนมมาแบ่งกันก่อนนะ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแกะนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แป๊บนึง แกะยังไม่เสร็จสักที ยังไม่ให้กินเลย
ไอ้อย่างคือได้ผู้เดียว
มันสอนลูกมันจับสามรอบเนี่ยของขวัญ
กูซื้อมากูคือไม่ได้กินเนาะแบบนี้เนี่ยฮะ
เออได้ดี
โอ้ โอ้โห ของโปรดไหม
ของปวด
โอ้
อันนี้อันสุดท้าย
ของใครของใคร
ของพี่
ของพี่หมดเลยเหรอ
อันสุดท้า
ของคิตตี้
ย อันสุดท้าย
ว้าว
ทาโร่
โอ้เย
ของเราทาโร่
่
ชอบอีกแล้วเหรอ
โอ้ของโปรดเลย
อันไหนแบ่งได้บ้าง
เอิญมาท้าโหลดสิ
ฮัลโหล
ไม่ข้างใน
อ๋อ
โอ้
ว้า
ของโปรดเลย
ว
เย
เอาไม่เอาออก่มากินด้วยกันเหรอ
กี่ที
เอาออกมากินด้วยกันดิ
เอามาดูซิว่าพี่ตอมได้อะไรนี่
โอ้ดูพี่ตอมดูพี่ตอม
เยอะเลย
อะไร
โอ้โห
ไม่ถูกขึ้นที่ไหน
อันนี้ก็ของโปรดเราเหมือนกันนะ
ของโปรดก็ไม่จับไม่ได้ก็ไม่ได้กินหรอก
อยากกินอะไรดีนะ
ไม่ถูกพื้นยุฟังบ้านประยง เย่
เรียบร้อยมีของ
อะเย่
มีเงินตะไคร้ทอง
โอเค
อันนี้กินเกิด
โอเคอ่ะปิดคลิปแล้วเอาฝากกด
เอา เงินมาด้วย
เอาเงินใส่กางเกงไว้
เอาเงินใส่กางเกงไว้
ฝากกดติดตามช่องอะไรครับพี่เปา
เอา
พี่เปาฝากกดติดตามช่องอะไรครับ
ติดตะบันไกแล้วนี่ตอม
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ่ดีหลาย แกยาก